แล้วก็สิย่างไปทักทายเขาเจ้ากัน ใกล้ๆ ไปเก็บซอยเขาเจ้า ไปนั่งกินข้าวใกล้ๆกันนั่นล่ะ
สี
ยายสี
เออ
อย่าเอาเด้อผัวน่ะนะมันสิปวดแอวว่าจัง
เออจะมาเอาเด้อผัวนะพี่น้องเอ้ยมันปวดแอวปวดหลังปวดแอวเฒ่าแล้วว่าซั่นวะ
<laughs> เพราะว่ามันเก็บกระเทียมมันสิยากมันยามเก็บกระเทียมเนี่ย
มันเก็บกระเทียมมันสิยากคานโอคานโอยพี่น้องเอ้ยมานี่เด้อมาเด้อเพิ่นว่าซั่นวะ
อืม เออ เบิ่ง
มาพี่น้องมาตัดเอาโลดพี่น้องนางคานโอคานโอคานโอ
นั่งเอา ข้านเอาบ่ได้เด้
พี่เอาพี่ตีเอาก็เด้อพี่น้องตีเอาคักๆนี่ล่ะพี่น้องขาว่าซั่นวะ
ตีอีหยังค่ะ
ตีเอาต้นหอม
ตีอันนี้เด้อตีกระเทียมจะบ่เข้าใจอย่างอื่นนะ
ตีกระเทียมเจ้า อย่าคิดลึกเด้อพี่น้อง
เออตีคักๆ
เขาตีเอากระเทียมตีเอาคักๆนี่แหละค่ะ
นี่เด้อค่ะโอ้
ตีเอารถ
เขาบ่มีมีดคือเพิ่นข่อยก็เอามือนี่ลกเอาลกเอาพี่น้องถอนเอาถอนเอา
ตีเอาแล้วก็จิ้มเด้อค่ะ
ตีแล้วก็ถอน
ตีแล้วก็จิ้มนะพี่น้องค่ะโอ๊ย
เอามันคือเป็นเหี่ยวๆเหรอเฮ้อ มองที่เจ้านั่งนี่แหม
มัน
เหี่ยวไปหมดเลยแหม
<laughs> สงสัยเป็นเครื่องตามของเจ้าของเนี่ยนางอ่าใส่มันว่ามันก็สลบมาสั่นว่าจักซีเมนต์ของเจ้าของหรือซีเมนต์ของยายสี
เอาเขาบ่ได้เว้าเล่นเด้กระเทียมเหี่ยวข้าหมองเลยแหมพี่น้อง
กระเทียม เหี่ยวข้าวหมองเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ เด้อมันสิผ้ามวนมวนหนุ่มมวนแซวซะไปห้องยายสีโลดบ้านยายสีว่าซั่นว่า
อ๋อ
แล้วว่าอันคาราโอเกะว่าซั่นเขาก็เปิดเขาก็ลองใส่กับไมค์
เออ เปิดกระลองแล้วกันลง YouTube อะเนี่ย
ก็ลง YouTube เขาก็
เออ
ตั้งมา3 ชั่วโมงเขาก็ตั้ง4 ชั่วโมง
โอ
ก็ลอง้ไปก็ทุกคนเขาก็ลองกันเบิด
เออลองแบบไล่อันบ่ ไล่ YouTube พี่น้อง อืม โอ้สงสัยไอ้แดดมันเริ่มร้อนแล้วมันเหี่ยวสงสัยนะ
แม่น
เนาะ
มันบ่แม่นอันเหม็นอันนี้ของยายสีเด้อพี่น้องเด้อจะไปสู่ว่าเว้าบาปเด้อเอิ้น
มันนั่งใส่หม้องที่มันเหี่ยวพอดีว่ะ
นางสาวเอามานางใส่อันใส่พอดีว่าซั่นพี่น้องค่ะ เหี่ยวก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เด้อพี่น้องค่ะผักเหี่ยวมันสิเป็นแบบนี้ข้อยสิให้พวกเจ้าเบิ่ง
ว่าให้เขา
มันเริ่มเหี่ยวอีหลี โอ้
อันเพิ่นว่าอันเพิ่นส่งอันเมสเซจมาอันไลน์กลุ่ม
อันนั้นทางพุ่นน่ะสาวสุรินทร์เด้อจ้า ยายศรีนี่สาวทางใดอะ
สาวเพชรกำแพงเพชร
สาวกำแพงเพชรเอ้ากำแพงเพชรนี่เว้าอัน เว้านำเว้าทะเว้าลาวได้อยู่บ่
ได้ผัวอีสาน
ได้ผัวอีสานก็เลย
ได้ผัวอีสาน
ได้โอ้ย
ได้ผัวอีสาน
รักษาบ่เซาแล้วล่ะพี่น้อง
ได้ผัวอีสาน แล้วตายป้าแล้วล่ะคนนั้นตาย
อืม
ได้ตายป้ามาหาผัวฝรั่งนี่ล่ะ
อ๋อ
อยากกินของฝรั่งแหละกินมักจอยลอยฝรั่ง
จอยลอย
จักแล้วเนาะมักจอยลอยว่าซั่นเนาะ
อืม อยากกินหมักจอยลอยโอ้มันกัน โอ้เฉพาะหมู่เจ้าเก็บหม้องนี้เนาะมันอวบดี ฟังพุ่นมีแต่อันทอนหมักจอยลอยนี่แหม
เหี่ยวเหี่ยวเนาะ
เออเหี่ยวทางพุ่น
แห้งๆว่าซั่นว่าเอ้ย
เอ้ยข้อยก็เด็ดเอาตายว่าแล้วล่ะอยู่ทางพุ่น
นางกินได้ก่อยก็ว่าบ่ต้องไปไหนดอกป้าว่าซั่น นั่งมาอ่าใส่คักๆนี่ล่ะพี่น้องคะ นั่งอ้าใส่คักๆนี่ล่ะค่ะ
<laughs> กระเทียมข่อยกินกับป่นพอดีอยู่ป่าน
เนี่ยไปซื้อ
สดๆเลยเนาะ
ไปซื้อเขาก็
ค่ะเขาจะเอาอันกระเทียมเนี่ยมากินกับป่น กับข้าวกับป่น เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องที่ข่อยสิกินกระเทียมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เก็บนำเด้
ใหญ่อวบๆอยู่บ่
นี่ละกินต่อหน้าเขาเจ้านี่ละเขาเจ้าเก็บอยู่เนี่ยข่อยก็นั่งกินอยู่เนี่ย
ไปนั่งกินข้าวอวดหมู่อวดเพิ่นก็สิอัน
เว้ยบ่ฮู้จักอัน
เดี๋ยวเพิ่นก็สิคักก็สิอันหมู่ก็สิงัดลงขอนไม้เฮ็ดเบิ่มๆว่าซั่นทายอยู่เก็บเฮ้ยสิเป็นหยังวะติ
เออ
คือข่อยคือมาตกอยู่ที่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
ยายสีว่าจัง
สิพาเฮ็ดคอนเทนต์ บ่เก่งเด้แต่ก่อนก็บ่เก่ง บ่เก่งก็พี่น้องได้สีว่าซั่น
แม่นบ่
อาจารย์เขาเพิ่งเข้ามาเบิ่ง
เอ้า
ทำคุณหมอยูทูบ
เอ้า มันหวาน มันหวานแล้วมันเผ็ดขึ้นดะจมูกขึ้นปาก
สาดมาปัวดอก
เจ้าสิเอาสาดมาเฮ็ดหยังละเอีย
ฮะ
เจ้าสิ
โอ้ยโอ้ยอย่ามาซองกันหลายสิอ่านกางเกงสิแตกสิแลบลิ้นใส่กันอยู่พลัวพลัวไปเลยพี่น้อง
เนี่ย
มานั่งอ้าคักพี่น้องคะมานั่งอ้าใส่กันคักว่าซั่นวะ
โอ้ยนี่ข่อยก็เรียกเอาจังซี่เด้อพี่น้องเรียกมาปึ๊บนี่เนาะ
โอ้ย เออ เออ
อ่อนๆนี่นะ
เออเอออ่อนๆจัดไป
อ๋อมันเผ็ดตอนเนี้ย เอามันคือเผ็ดแบบคือเป็นกัดกัดลิ้นข่อยละบัดที่เนี่ยแม่นข่อย
คือแม่โดนมักกันเนี่ยบ่
แม่นบ่ <laughs> โอ้ กินข้าวต่อกัน
นี่ก็มองแล้วค่ะ ใช่
ตอนนี้กำลังเก็บหอมป่าเด้อพี่น้อง
ค่ะ
หอมป่าอีหลี นี่มันสิเป็นด้านๆอันที่บ่แม่นหอมป่านี่มันสิอันใบใหญ่กว่านี้จักหน่อยแล้วสิบ่หอม อันนี้สิหอมอยู่ หอมคือหอมนี่ล่ะเขาเจ้าว่าหอมก็หอมหรอกเนาะว่าซะ
หอมคุณ หอมจ้ะหอม
หอมหอม เนี่ยเต็มอยู่ข่อยได้มาต้นหนึ่งพี่น้องเขาเจ้าเก็บให้ พวกน่ะ ป่านี่มีซุอย่าง มีทั้งหอม มีทั้งกระเทียม มีทั้งผักเสี้ยน มีซุอย่าง
มีทางผัดพันสิงโตก็มี
ฟันสิงโตก็มี ยังแต่อันเล็บแมวล่ะบ่มี
โอ้ยผักเสียน มันกำลังเป็นเนาะ
พู้นน่ะ
เนี่ยมันก็เป็นลูกอยู่เลย
เป็นมันทันได้ขึ้นนี่อยู่มันทันได้แก่
จ้ะ
มันยังไม่โต ระวังระวังตำแยเด้
จ้ะ พวกขี้คานแล้วเมื่อย <laughs> เมื่อย
เห็นไหมผักเสี้ยนนะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังทำความเคารพผักเสี้ยนกันเต็มอยู่พี่น้องคารวะเอา
จับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไอ้นั่นเหรอ
ก้มเก็บกันเป็นแถว
อ่ะพี่อันเซน
จ้ะ
Thank you.
เดี๋ยวนะคะ 3ท่านนะคะผักเสี้ยนนะคะ
ไม่หมดเลยนะคะดอง
ผักเสี้ยนค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นอยู่ แม่นอีหลีข่อยมั่นใจแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไปเห็นอยู่สวนสาธารณะหลายหลายเป็นพุ่มสีแบบ เป็นพุ่มพุ่มพุ่มขึ้นมาบ่แน่ใจ
ใครก็ได้
ลกม่านดมแล้วก็ยังบ่ค่อยแน่ใจจนพาหมู่ไปเบิ่ง
เพราะอันนี้มันแค่ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่สมบูรณ์อ่ะ หรอ
โอ้
ใช้หมดเลยค่ะพี่ค่ะ
ว้าย แม่นหมดอยู่โคโลเคเลเลยค่ะพี่น้องว่าจัง
พี่น้อง
เห็น
โคโล
โคโล
บ่นี่
คะเล
เคเล
มันใช่ไหมคะ
เก็บไปโคโลโคโล โคโลโคโลลมบอกหูวุ่นวุ่นวุ่นเลย
เขาลบมาแล้วนะคะตอนนี้เขา
คน ถ้าอังกฤษเขาสิเอิ้นว่า garlic กันไหมพี่น้อง garlic mustard mustard ได้พี่น้องมุตาดกันไหม
หมูตัด
เออมุตาดอะละ mustard
หมูตัด
เออ mustard
ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น
mustard
mullet
สวยนะคะ
mullet
สวยสวยสวย garlic garlic กับกระเทียมเนาะกระเทียมมุตาด บ้านเฮาเนี่ย มึงเนี่ย โอ้ยโคโลเคเลกับพาคนมาเก็บเนาะน้ำมันนี่แหม่
เก็บไปโลด
บ้านแถวบ้านข่อยต้นทอนพ่อเอวนี่แหม
โอ้
เป็นแต่ว่าข่อยเก็บมาหมดแล้วหายใจบ่มันบ่ได้มีแค่อันนี้เด้นี่เมื่อวานก็ไปพ้อมื้อนี้ก็มาพ้ออีกพี่น้องหอม อันนี้เป็นหอมป่า
เยอะมากหอมป่า
หอมป่า ขึ้นเป็นแบบปะปะไปปลายเป็นเส้นๆจังซี่พี่น้องด้านๆจักหน่อย คุณน่ะ
ถอนอะ
วู้นี่นะ
ถอนแบบตกไปลึกๆไหม
นี่หอมป่า เดี๋ยวไปอันคั่นใส่กันกับไอ้นี่ล่ะ คั่นใส่กับกระเทียมป่า ไปปัจจุบัน บ้าวแล้วก็ไป
หนูน่ะ
ตอนนี้กำลังกันเข้าคิวเข้าห้องน้ำอยู่ข้างป่าเด้อพี่น้อง
ทำไมอะคะแฟนโทรมาพอดี
ขาด <laughs> มันหนักหลาย
ไกลแล้วไกลแล้ว ตอนนี้อัน
มา งามคักแมนแมนงามคัก
ห้องน้ำกำลังออกกุเปอยู่ออกกุเปก็คืออันบ่ว่าง
โอ้ยบ่ต้องถามเลย
อีกค่ะรถที่รถออกพี่น้อง ว้า นี่
อันนี้เหรอ
แม่นเนี่ย แม่นเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
ป้า
นี่มันมีที่พักของเลย
มุมนั่นน่ะ
เออมุมนั้นน่ะ
นั่นแดดบ่ได้
นั่งตรงนั้นแหละเออนั่งนั้นน่ะ
นั่งตรงนี้แหละ นั่งไป
นั่งมองได้กระแดดเด้
ตรงนี้ เฮ้ยเราต้องนั่งแยกกันไหมมันจะได้
เอาไว้พักเสียแม่นั่นเขาจะสิรักของเจ้าเด้อนั่นน่ะ
ใครกล้าแล้ว
พ่อพี่สวย